แนวตะกร้าเนาะเวลาเราวางของเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าของมันจะหลุดร่วงหลุดหล่นนะ นี่เป็นไงทุกคนชั้นวางจานมีล้อนะ สามารถวางของใช้ในครัวเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาใช้ได้ตามสะดวกนะทุกคน ตัวนี้เป็นสีขาวล้วนเนาะมันจะเป็นคล้ายๆชั้นมินิมาร์ททุกคนวางของได้แบบบางรุ่นเนี่ยที่เขาแบบเป็นชั้นวางของเนี่ยมันจะหลุดร่วงเนาะแต่ของเราอันนี้ไม่หลุดร่วงนะเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆชั้นตะกร้าเนาะ ประมาณนี้ทุกคนอันนี้แอดมินมี3ชั้น มันจะมีสีขาวสีดำนะก็สวยอยู่เหมือนกันนะทุกคนสีขาวสีดำที่มาใหม่เนาะ4ชั้นก็มีทุกคนนี่4ชั้นสีดำถ้าเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยมันจะต่างกันแค่ตรงขาที่เป็นสีเด้อส่วนตะกร้าเนี่ยจะเป็นสีขาวนะทุกคน สวยสวยสวยใส่ของสต็อกในบ้านพวกแชมพูพวกอะไรอะน้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยสายแม่บ้านสายพ่อบ้านก็ชอบนะ สีขาว อันนี้สีน้ำเงินพิกัดเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะปักไว้ให้ด้านล่างนะตัวนี้จะเป็นผลิตมาจากเหล็กทั้งตัวเนาะแข็งแรง เหล็กทั้งตัวยังไงอย่าลืมลองจิ้ม playlist ด้านล่างดูก่อนนะจะเป็นพวกชั้นวางของเนาะมีอีกหลายรายการเลย